สวัสดีครับท่านผู้ชม เมืองไทยที่หนึ่งครับ พบกันเป็นครั้งที่ 56 แล้วนะครับ เห็นท้องทะเลกว้าง น้ำทะเลใสๆ หาดทรายขาวสะอาดอย่างนี้ ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมมายังอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลันนะครับ เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยือนยังเกาะตาชัย เกาะซึ่งถูกปิดมาแล้ว 12 ปี ก่อนหน้าที่เกาะจะถูกปิดมาตั้งแต่ปี 2556 นั้น สภาพการท่องเที่ยวเป็นแบบไหน ตามมานะครับ ไปดูบรรยากาศก่อนเกาะตาชัยถูกปิดด้วยกัน เกาะตาชัยนั้นถึงแม้ว่าจะขึ้นกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน แต่ว่าก็อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างหมู่เกาะสิมิลันและหมู่เกาะสุรินทร์จะเห็นว่ามันไกลมากเลยครับ เวลาเราจะไปเที่ยวเราก็จะต้องลงเรือที่ท่าเรือทับละมุ ท่าเรือเดียวกันกับที่ไปเกาะซิมิลันนั่นแหละครับ จะมีแพ็กเกจขายแบบ one day tour นะครับ เป็นเรือเร็วพร้อมทั้งอาหารกลางวัน เรือเร็วใช้เวลาวิ่งราวชั่วโมงเศษนะครับ ถึงยังเกาะตาชัยครับ ไกลมากท่านผู้ชม ก็ขนาดเป็นเรือเร็วยังใช้เวลาไปชั่วโมงเลยครับ แต่ว่าพอมาถึงท่านผู้ชมจะเห็นเลยแหละครับว่า น้ำทะเลนั้นใส หาดทรายสะอาดมาก อันนี้จะเป็นจุดที่เรือ tour ทั้งหลายพานักท่องเที่ยวลงมาดำน้ำก่อนที่จะพาเข้าไปขึ้นเกาะตาชัยนะครับ ในช่วงนั้นเกาะตาชัยเป็นที่นิยมอย่างมาก ในแต่ละวันจะมีเรือเร็วพานักท่องเที่ยวมาเป็นสิบสิบลำ เรือบางส่วนต้องทอดสมออยู่ด้านนอกนะครับ แต่ว่าบางส่วนก็จะเข้าไปส่งผู้โดยสารจอดติดหน้าหาดเลยก็มีนะครับ นั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกาะตาชัยนั้นถูกปิดนะครับ แล้วก็หันมาทบทวนในเรื่องระเบียบการกันใหม่ ถ้าหากว่าจะมีการเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงแล้วคนเรือเขาก็พร้อมปฏิบัติตาม ขอให้หน่วยงานราชการที่รับผิดชอบนั้นออกระเบียบมาแค่นั้นแหละครับ แล้วเรือเขาจะพานักท่องเที่ยวขึ้นเกาะครับ นี่เป็นแผนที่เกาะตาชัยที่ติดไว้ให้นักท่องเที่ยวดูให้เข้าใจนะครับ จะเห็นว่ามี2เส้นทางเดินสายธรรมชาติ คือเส้นทางดูปูไก่และขึ้นไปจุดชมวิวครับ ในช่วงแรกๆที่ยังไม่ได้ออกกฎกติกากันมาก็จะจอดเรือกันอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพอเรือเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็กลายเป็นมลพิษทางสายตานะครับ และก็การจัดการ แต่เสน่ห์ของเกาะตาชัยนั้นคือชายหาดที่ขาวสะอาดและน้ำทะเลที่ใส และไม่ได้มีนักเที่ยวอยู่ประจำนะครับ นักเที่ยวมาเช้ามาแล้วก็บ่ายๆก็กลับเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยทำให้เกาะแห่งนี้นั้น เหมือนดั่งเพชรอยู่กลางทะเลอันดามันนะครับ ท่านผู้ชมดูน้ำทะเลดู ชายหาดเอาก็แล้วกัน เรือที่พานักท่องเที่ยวมาเกาะตาชัยในช่วงนั้น นักท่องเที่ยวเต็มทุกลำเลยนะครับตอนนั้นได้รับความนิยมอย่างมาก นี่ครับ พอนักท่องเที่ยวขึ้นมาบนชายหาดก็ เขาปล่อยอิสระนะครับใครอยากจะเล่นน้ำอยากจะอาบแดด อยากจะดำน้ำอยากจะทำอะไรก็ ทำตามสะดวกเลยครับ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่าพอเรือมันเยอะเข้า เรือก็จะมาเบียดบังพื้นที่ที่เป็นชายหาดที่นักท่องเที่ยวเขาจะใช้เล่นใช้ทำกิจกรรมด้วยนะครับ คืออย่างที่ผมบอกว่าเดิมยังไม่มีการจัดการจัดระเบียบนะฮะ มันก็เลยเป็นอย่างที่เห็น แต่เกาะตาชัยนั้น นักเที่ยวทุกคนที่มาเห็นมาถึงนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละคือเกาะสวรรค์ของ คนรักทะเลจริงๆ แต่บางช่วงที่ไปท่านผู้ชมผมไปที่นี่มา2 ครั้งนะครับก่อนปิด ก็มีขยะทะเลเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าที่เขายังไม่ได้เก็บกวาดก็เป็นไปได้นะครับตอนนั้น นี่ครับก็มีขยะทะเลบ้างเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไร ตาชัยก็คือตาชัยวันยังค่ำแหละครับคือยังเป็นสวรรค์ของคนรักทะเล บนตัวเกาะก็จะมีห้องน้ำมีที่ทำการอุทยานนะครับ รวมกระทั่งมีศาลาซึ่งในช่วงกลางวันบริษัท tour ต่างๆก็จะเลี้ยงอาหารลูก tour เขาบนเนี้ยครับ ก็จะตั้งโต๊ะมีเลี้ยงอาหารกันนะครับ ในช่วงนั้น ก็ พอถึงช่วงเที่ยงนี่โหจะคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวเยอะเลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเรือเป็นสิบสิบลำนะครับลำหนึ่งก็40-50 คนนะท่านผู้ชมคิดดูกันแล้วกันแล้วก็จะมาทานอาหารเที่ยงในเวลาไล่เลี่ยกันคนก็จะเต็มร้านหมดเลยครับ บนเกาะนั้น นอกจากชายหาดแล้วท่านผู้ชมยังมีแอ่งน้ำนะครับ เป็นคล้ายๆกับเป็นบึงน้ำด้วย เป็นบึงน้ำมีน้ำขังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆป่าพรุอะครับ ซึ่งจะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติเดินเลียบกันกับ ป่าพรุไป เส้นทางนี้เป็นเส้นทางไปดูปูไก่ครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่เลยนะครับ จะเห็นว่าตามพื้นเส้นทางที่เดินไป ริมบึงน้ำพวกนี้จะเห็นเป็น รูปูนะครับ ไกด์เรือที่พาเดินเที่ยวบอกว่าเป็นรูของปูไก่ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์หนึ่งของเกาะตาชัย แต่ด้วยความที่นักท่องเที่ยวเดินกันเยอะอะครับ เราก็ไม่ค่อยได้เห็นตัวชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับปูไก่อยู่ในป้าย ศึกษาธรรมชาติของอุทยานที่ทำบนเส้นทางนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า เหตุที่บอกว่าชื่อปูไก่เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะร้องดังจิ๊บจิ๊บจิ๊บเหมือนลูกไก่อะนะครับ ผมไปก็เนี่ยเจอชัดที่สุดแล้วครับ อยู่ในรูโพรงโคนต้นไม้นะครับ อันนี้ฮะชัดที่สุดเท่าที่เห็นมานะครับ ปูไก่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ แต่แย้เจอง่ายกว่าครับ อุดมสมบูรณ์มาก พวกนี้จะกินแมลงนะครับ เนี่ยฮะพอไม่มีคนจับไม่มีคนทำร้ายมันออกมาเยอะไปหมดเลย แย้ครับ แล้วก็บนเกาะมีนกกลุ่มพูนะครับ กลุ่มภูขาว เยอะมากเลยครับ ส่วนนี้นกแพ้ท้อง เพราะว่ามันชื่อนกกินเปรี้ยว <laughs> ล้อเล่นหน่อยเดียวหันมาดูเลย แหม หวงตัวจริง ส่วนนี้บุรุษแห่งรัตติกาลเขาคือค้างคาวแม่ไก่ มีเหมือนกันนะครับบนเกาะตาชัย เยอะด้วยนะครับ นี่ห่อตัวมิดชิดเลย แต่นี่เด็ดกว่าท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เขาคือกิ้งก่าบินท่านผู้ชมดู สังเกตตรงคางนะครับ ตรงคางใต้คางก็จะมีเหนียง เหนียงเล็ก ๆนะครับ เวลาบินเขาจะร่อนจากต้นหนึ่งไปยังต้นหนึ่ง สังเกตตรงเหนียงนะครับ ตรงคอนะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะ สะบัดเหนียงเข้าออกเข้าออก เขาจะร่อนไปตามต้นไม้นะครับ จากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่ง ไม่ไกลครับระยะทางไม่ไกล แล้วก็พอเกาะต้นไม้เขาจะกระพือเหนียงเนี่ยครับเหนียงขาวๆท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ รูปจะสั่นนิดหนึ่งนะครับ จับภาพมาได้แค่นี้ แล้วก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเดินขึ้นไปยังจุดชมวิวด้านบนนะครับ เดินขึ้นเขาไปไม่ไกลครับ เข้าไปยังกิ่วภูเขาอีกด้านหนึ่ง ซึ่งจะเป็นจุดชมวิวอีกด้านหนึ่งของเกาะ นี่นักเที่ยวก็จะขึ้นมากันเยอะเลย แต่ตรงนี้จะร้อนหน่อยนะครับท่านผู้ชม มีต้นโคลงเคลงด้วย น้ำทะเลใสเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนของเกาะตาชัย สังเกตรอยแตกของหินไหมครับ รอยแตกพวกนี้เกิดจากแรงบีบอัดชนกันของแผ่นเปลือกโลกนะครับ มีนักเที่ยวเขา ตามมาเดินมาดูจุดชมวิวด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ มีเวลาหลังจากทานอาหารเที่ยงนะครับ ก็มีเวลาเล่นน้ำทะเลอีกสัก พักหนึ่งครับ เพราะว่าเรือเขาจะเรียกขึ้นเรือประมาณสักบ่ายสาม เพื่อที่จะเดินทางกลับฝั่งนะครับ นี่ยังมีเวลาเล่นน้ำทะเลเล่นอะไรได้อีก เรือที่มาเกาะตาชัยก็มาเกาะตาชัยที่เดียวครับท่านผู้ชม มาแวะที่เดียวเลย เพียงแต่ว่าก่อนหน้าจะเข้าเกาะก็พาลงดำน้ำดูปะการังหน่อยเดียวแค่นั้นเอง พอขึ้นมาบนเกาะแล้วก็อยู่เกาะที่เดียวครับ ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่า รูปลักษณ์ องค์ประกอบของเกาะตาชัยนั้นเหมือนมีมนต์เสน่ห์อยู่ในตัวนะครับ ใครๆก็อยากจะมาทั้งที่ไม่มีกิจกรรมอะไรมาก นี่ครับเรือก็จะพานักท่องเที่ยว กลับขึ้นไปยัง เรือใหญ่นะครับ เพื่อที่จะกลับเข้าฝั่ง ซึ่งกิจกรรมเขาก็มีอยู่แค่นี้ครับในการมาเกาะตาชัย ผมเอาภาพการมาท่องเที่ยวเกาะตาชัยก่อนที่มีการปิดมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เผื่อว่าเกาะตาชัยอาจจะมีการพิจารณาให้เปิด ในอนาคตนี้ก็ได้นะครับ 12 ปีที่ปิดมา ธรรมชาติได้ซ่อมแซมเกาะตาชัย ให้ดูใหม่สดดังกันกับ เกาะที่เพิ่งมีการค้นพบใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนว่า เขาจะเปิดขึ้นมาใหม่หรือไม่ยังไงเมื่อไหร่นั้นก็คงขึ้นอยู่กับ เหตุผลการพิจารณาของอุทยานและของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแหละครับ เราก็รอฟังข่าวดีข่าวที่จะมาแจ้งกันก็แล้วกัน เมื่อเปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจริงๆก็คงได้มีโอกาสไปเที่ยวชมกันแหละครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการออกไปทำคลิปครั้งใหม่ๆ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ เพื่อให้ร่วมกันภาคภูมิใจในบ้านเมืองของเราไปด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ไว้พบกันในครั้งต่อไป สำหรับครั้งนี้ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวทะเลพามาเยือนเกาะตาชัยเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ